เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ranch Simulator part ที่ 8 กันแล้วใช่ 8 หรือเปล่า <laughs> น่าจะ part ที่ 8 แล้วนะนี่ตอนนี้เรามีหลังคารถเรียบร้อยแล้วเราวางไม้เป็นแล้วนะตอนนี้แต่ถึงมีแผ่นไม้ไป มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้อยู่ดี นี่เห็นไหม <laughs> เห็นไหมของมันลอยอะของมันลอยออกมาจากหลังคาเลยนะคือเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราวางผิดหรือว่าอะไรอะ ของมันก็ไม่ไปกับเราอยู่ดี <laughs> ถึงมีหลังคาไปของมันก็ลอยอยู่ที่เดิม <laughs> ของมันไม่ไปกับเราด้วยนะแต่รู้สึกว่าเป็นพวกไก่นี่จะวางได้อยู่นะนี่ถ้าเป็นไก่เป็นตัวแบบนี้จะวางได้อยู่เอามาวางนี่ปุ๊บนี่ถ้าเป็นไก่มันจะไม่ลอยนะไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันเนี่ยคิดว่ามันน่าจะวางได้แค่บางอย่างนะไอ้พวกของที่มันเป็นแบบนี้มันน่าจะวางไม่ได้นะมันลอยหมดเลยอะวางแล้วลอยหมดเลยอันนี้เอาไก่ลงก่อนพาไปเที่ยวได้ <laughs> ตอนนี้เราพาไก่ไปเที่ยวได้นะพานั่งหลังคารถไปได้เนี่ยลองเอาเนื้อมาวางดูซิหลังคารถคันนี้วางได้หรือเปล่า มันจะลอยไหมเนี่ย โอเค <laughs> สุดท้ายมันก็ลอยอยู่ดีไม่รู้ว่าทำอะไรผิดเหมือนกันนะมีแค่ไก่เท่านั้นที่จะวางได้นะอย่างอื่นวางไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีหลังคาเอาไว้ประดับเลยนะ <laughs> เอาไว้ประดับรถเฉยๆเนี่ยวันนี้เราว่าเราจะไปเคลียร์ quest ที่เราทำทิ้งไว้นะก็คือ quest ล่าสมบัติเนี่ยเราจะต้องไปล่าสมบัติสักหน่อยถ้าถามว่าจะไปหาสมบัติยังไงก็บอกเลยว่าขับรถไปหานี่แหละ <laughs> ขับรถหาเอานี่แหละนะ part นี้น่าจะเปลืองน้ำมันหน่อยๆแต่เราจะตามหาให้เจอครับเราต้องลองขับไปตรงที่เราไม่เคยไปนะตามในป่าเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะมีนะในป่าแบบนี้น่าจะมีแหละเราไม่เคยมานะต้องขับรถหาให้ทั่วๆแถวนี้มีหรือเปล่าครับสมบัติขอสักชิ้นหนึ่งขอสักชิ้นเพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> ขอสักชิ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแบบมีโอกาสที่จะหาเจอนะ เราจะลองแบบล้อๆตามแมปดูนะตามเขาเนี่ย เผื่อว่าตามเขามันจะมีสมบัติให้เรานะเพราะว่าตามกลางแมปนี้เราเคยไปมาหมดแล้วไงเราไม่เคยเจอเลยทำไมมันขับรถยากจังเลยนะบนเขา <laughs> บนเขาขับรถโคตรยากเลยรถโคตรไหลเลยนะโอ้ขับดีๆหน่อยโอเคบนนี้น่าจะเห็นง่ายนะ มีสักชิ้นไหมเอ้ยทำไมรถมันหมุนเองเนี่ยเราหยุดดูก็ได้มีกล้องส่องทางไกลให้เราหน่อยไหมเฮ้ยนั่นอะไรอะ นั่นสมบัติหรือเปล่าน่ะเห็นเหมือนสีเหลืองๆอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ไม่น่าใช่โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปต่อดีกว่านะ ตรงนี้จะขับรถรอดไหมเนี่ยหล่นไปนี่คือแบบขับกลับมาไกลแล้วเนี่ยอย่าหล่นนะ <laughs> อย่าหล่นความเด็ดขาดโอเคโอเคตรงนี้ไปได้อยู่ นี่ตรงนี้มีสมบัติไหม สมบัติมันหายากอะไรขนาดนี้เนี่ย แถวนี้มันจะมีสมบัติจริงๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่ใช่ทางที่แบบรถดูน่าจะขับขึ้นมาได้เลยนะเนี่ยแต่เราก็ขึ้นมาแล้วไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็แวะไปเลยแล้วกันนะเพื่อมันมีไงเพื่อมันฟุกเจอแล้วจอดรถวิ่งมันจะเร็วกว่าไหมเนี่ย <laughs> ขับรถแล้วโคตรช้าเลยเนี่ยตรงนี้เอ้ยแต่ตรงนี้มีต้นไม้อยู่นะ แต่ว่าแถวนี้มันยังอยู่ในเขต map อยู่นะ ต้นไม้ตัดได้หรือเปล่าอ๋อต้นไม้ตัดได้แปลว่ามันน่าจะเป็นเขตพื้นที่ map อยู่นะ ไปเราขับหาดูก่อนตรงนี้ขึ้นมาได้แล้วโอเคมีสมบัติสักชิ้นไหมครับแถวนี้ อยากได้สมบัติสักชิ้นนะนี่เราก็ขับขึ้นมาโคตรไกลแล้วนะ ยังไม่เจอสักชิ้นเลยเดี๋ยวเราลองขึ้นมาบนนี้แล้วกันเราจะได้มองได้แบบจากที่สูงๆ ตรงนี้จอดรถไว้หน่อยเอ้ยอันนั้นอะไรอะ เฮ้ยเราเจอพื้นที่สีน้ำตาล มีของหรือเปล่าครับตรงนั้นมีสมบัติให้เราหรือเปล่าพื้นที่สีน้ำตาลตรงนี้ เฮ้ยนี่ไง เจอสมบัติแล้วมีสมบัติไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงมีอยู่นะอ๋อเป็นหมวกอ๋ออันนี้เป็นหมวกนะโอเคมาวางไว้ตรงนี้มีอีกหรือเปล่าอ่ะ เหมือนจะมีชิ้นเดียวเนี่ย ไอ้มีชิ้นเดียวไม่ได้นะโอ้โหขึ้นมาแทบตายมีชิ้นเดียวเองเหรอมันน่าจะมีแค่ชิ้นเดียวต่อหนึ่งจุดแน่เลยนะโอเคแปลว่าเราต้องหาพื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เราต้องไปตามหาที่มันเป็นมีดแล้วก็อีกชิ้นมันคืออะไรก็ไม่แน่ใจนะขับรถตามหาพื้นที่สีน้ำตาลครับวันนี้ <laughs> ถ้าเจอตรงไหนที่เป็นสีน้ำตาลนี่แปลว่าตรงนั้นมีสมบัตินะ ขับรถซิ่งลงเขาเลยนะโอ้โอ้รถคว่ำรถคว่ำโอ้ตาย <laughs> คนที่อยู่ในรถนี่ตาย <laughs> ขับรถอย่างนี้นี่ตายทั้งคันบอกเลยเราขับรถลงน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยมันคงไม่มีสมบัติในน้ำหรอกมั้ง <laughs> คงไม่มีนะเดี๋ยวเราเลาะตามตรงนี้ไปดีกว่านะเมื่อกี้เราเริ่มหาจากตรงนี้ใช่ไหมเราแบบขับวนมาตรงนี้ตลอดทางเลยนะก็แปลว่าตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะโซนตรงนี้ไม่น่ามีแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปโซนนี้ดีกว่านะโซนด้านซ้ายโซนด้านซ้ายน่าจะมีอยู่แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะเลาะตามตรงนี้ไปก่อนเอ้ยนี่บ้านใครเนี่ย อ๋อบ้านคุณลุงนี่ <laughs> บ้านคุณลุงที่ให้ quest เรานี่นาลุงครับผมมีหมวกมาให้อ่ะเอาไปก่อนได้ไหมเอาหมวกไปให้ก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ฝากหมวกไว้ตรงนี้ก่อนนะลุงเดี๋ยวผมเอามาให้เพิ่ม <laughs> ฝากไว้ก่อนนะโอเคแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราขับล้อตรงนี้ไปนะลองตามชายหาดไปอาจจะมีสักอันก็ได้นะสมบัติแถวๆนี้โอเคเดี๋ยวเราขับรถหาเรื่อยๆดีกว่าเอ้ยเจอหมีเจอหมีแต่เราไม่ได้เอากระติกมาด้วยดิลืม เอากระติกมาเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยลูกหมดใจเย็น ใจเย็น อย่าทำอะไรผมเลยโอ้โหหมีขึ้นรถ <laughs> อย่าทำอะไรผมเลยนะ <laughs> โอ้หมีมันขึ้นมาบนนี้เลยอ่ะโอ้ยมีหลายตัวด้วยอ่ะอุ้ยข้างหน้ามี2ตัวแล้วนะหมีโคตรเยอะเลย แต่เราต้องจัดการตัวนี้ก่อน โอเคโอเคมันหันไปแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> โอเคตอนนี้ใส่ลูกพร้อมแล้วยิง1นัด อีก1นัดโอเคเรียบร้อยแต่เราไม่มีกระติกกระดีแต่ข้างหน้ามีอีก2ตัวนะ เราเห็นข้างหน้าอีก2ตัวเดี๋ยวเราค่อยมาล่าก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราปล่อยตัวนี้ไปแล้วกันนะค่อยมาเก็บเนื้อทีเดียวต้องไปเอากระติกมาก่อนตอนนี้เราแบบเก็บเนื้อได้น้อยมากเราจะไปตามหาสมบัติไงวันนี้ขอตามหาสมบัติก่อนเดี๋ยวค่อยมาล่านะหมีเนี่ยเมื่อกี้เราไปตรงนี้มาแล้วนะเราไม่เจอนะเดี๋ยวเราจะไปโซนนี้แล้วกันโซนที่มันเป็นสีเขียวตรงนี้เผื่อจะมีสักชิ้นเอ้ยแต่แถวนี้เราก็มาบ่อยนะแถวนี้เรามาล่าสัตว์โคตรบ่อยเลยแต่เราก็ไม่เคยเจอเลยนะเดี๋ยวลองขับขึ้นไปดูแล้วกันเผื่อเราดูไม่ละเอียดไง พื้นที่สีน้ำตาลมีหรือเปล่าแถวนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันนะจะได้เห็นง่ายๆหน่อยโอเคนี่ตรงนี้ขึ้นมาได้แล้ว จอดรถก่อนครับขอดูก่อนแถวนี้มีหรือเปล่า พื้นที่สีน้ำตาล เฮ้ยอันนั้นหรือเปล่าอ่ะ เห็นไกลๆตรงนั้นนะสีน้ำตาลอ่ะ ใช่ไหมอาจจะใช่ก็ได้นะตรงนั้นอ่ะไกลๆสีน้ำตาลแต่เดี๋ยวเราลองขึ้นไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่ามันเป็นทางให้ขึ้นเนี่ยมีสีเขียวๆแบบนี้อาจจะเป็นทางให้เราขึ้นได้มันเป็นทางที่ดูแบบเหมือนทำมาให้ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันอาจจะมีสมบัติข้างบนนี้ไงเราควรจะจอดรถหาไหม <laughs> จอดรถแล้ววิ่งเอาน่าจะง่ายกว่าเนี่ยจอดรถไว้ก่อนแล้วกันรถไหลปะเนี่ยโอเคไม่ไหลนะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีนะ วิ่งมาก็ไม่เจอเลยเนี่ย เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เราขึ้นมาขนาดนี้แล้วเหรอ <laughs> เราขึ้นมาโคตรไกลเลยอะ มีหรือเปล่าครับ นี่มันจะทางตันอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้มันดูโล่งจัง คิดว่าแถวๆนี้น่าจะไม่มีนะ แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างน่าจะใช่ เดี๋ยวเราลองไปข้างล่างแล้วกัน เราเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ข้างล่างนะ แต่รถเราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> รถเราหายไปไหนแล้ว รถเราอยู่ไหนเนี่ย รถเราไหลลงไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอ้ารถหาย สวยแล้วไง <laughs> รถหายแล้วซวยแล้วไงตอนนี้ เอ้ย รถเราหายไปจริงนะเนี่ย อ๋อ นู่นรถเราอยู่นู่น โห ตกใจนึกว่ารถหายไปซะแล้ว เดี๋ยวเราลองไปตรงที่เราเห็นเมื่อกี้นะ สีน้ำตาลอะสีน้ำตาลไกลๆ เมื่อกี้เราเห็นที่ไหนนะ เอ้ย รถใจเย็น อย่าเพิ่งไหล เอ้ย อย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยวจอดไว้ก่อน เมื่อกี้เราเห็นสีน้ำตาล อยู่ไหนแล้วอะน่าจะอยู่บนเนินนั้นนะ เนินข้างหน้าเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลองขับรถไปแล้วกัน นี่ไงเราเจอแล้วเป็นกล่องนะตรงนี้ โอเค ตรงนี้แหละที่เราเห็น มีของไหมครับ อ๋อ นี่ไงสมบัติ อ๋อ เป็นถ้วยนะอันนี้ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คือมีดเหรอ แล้วเหลือมีดอันสุดท้ายนะ มีดอันสุดท้ายมันจะอยู่ไหนได้เนี่ย คือเราไปตรงนี้มาแล้วนะ ตรงนี้ก็หาแล้ว อยู่แถวบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย โซนแถวแถวบ้านเราแล้วมั้ง น่าจะอยู่แถวแถวปั๊มไม่ก็บ้านเรานี่แหละนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องขับรถไปหา ตรงนี้มีอีกหรือเปล่า มีมีดซ่อนอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่มีนะ แปลว่ามีจุดละที่จริงด้วย quest นี้ถ้าทำเสร็จน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะ ขอสักแบบว่า1,000-2,000ได้ไหม <laughs> ขอ1,000-2,000ได้ไหมเนี่ยอุตส่าห์หาสมบัติให้เนี่ย หายากเลยนะ ไม่ใช่หาง่ายๆเลยเนี่ย แถวนี้มีหรือเปล่าครับสมบัติ นี่เราตามหาจนถึงฟาร์มแล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เจอเลย มีหรือเปล่าครับแถวนี้ เดี๋ยวเราลองขับไปลึกๆดูแล้วกันนะ มันชอบอยู่ตามเขา เรารู้สึกว่ามันจะอยู่ตามเขาที่เป็นเนินนะ
5 minutes later.
ชิ้นสุดท้ายมันไปแอบอยู่ไหนเนี่ยนี่หาจนมืดแล้วนะ หาจนมืดแล้วยังไม่เจอเลย บนนี้มีหรือเปล่าอ่ะ บนนี้ มันจะไม่มีแต่เราหาจนมืดแล้วเนี่ย <laughs> จะมืดจนแล้ว หาไม่เจอ น้ำมันนี่ก็จะหมดถังอยู่แล้วเนี่ย <laughs> หมดไปแล้วหนึ่งถังนะน้ำมันเราเนี่ย ตรงนี้มีหรือเปล่า หาก่อน จอดรถดูซิมันเริ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดไฟหน่อยดีกว่า นี่มีคนคอมเมนต์บอกมาว่าเปิดไฟได้ <laughs> แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเปิดไฟที่ตัวเราได้นะ แถวนี้มีหรือเปล่าครับ เราจะเจอไหมในชิ้นสุดท้าย อาจจะต้องกลับไปนอนก่อนนะ ตอนนี้เราหาไม่เจอแล้วแหละ เดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาหาต่อพรุ่งนี้เช้า ไปเข้านอนกันดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยไปหาสมบัติพรุ่งนี้เช้าต่อ โอเคเช้าเรียบร้อยไปดูแลไก่ดูแลหมูก่อน ก่อนที่จะไปล่าสมบัติ ขอไปดูแลสัตว์ของเราก่อนนะ เราคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆเมื่อกี้ที่เราหาเลยนะ แต่เรายังหาไม่เจอเลยเนี่ย มันน่าจะแอบอยู่ <laughs> มันน่าจะแอบอยู่นะ อันนี้อาหารหมูเป็นไงบ้าง อันนี้14อุ้ยตายเหรอ โอ้ตกใจนึกว่าตาย นึกว่าตายหลายตัวนะ เมื่อกี้นอนอยู่ อุ้ยอาหารหมดแล้ว เราต้องเติมอาหารให้ก่อน หมูเราเริ่มกินเร็วแล้วเนี่ยตอนนี้ อันนี้อ่ะเติมเข้าไป รอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเติมให้ เราซื้ออาหารมาเยอะ หลบหน่อยครับหลบหน่อย อันนี้เติมเข้าไปปุ๊บโอเค เฮ้ยหลบหน่อยโอ้โหนี่เดินขวางทางกันมาก เดี๋ยวเราต้องสร้างที่เติมอาหารแล้วมั้งเนี่ยเราจะได้เติมอาหารง่ายๆนะไม่ต้องมานั่งกดเติมเองเนี่ยโอ้โหโคตรลำบากเลย <laughs> หมูมันเต็มคอกไงเฮ้ยหลบหน่อยสิอาหารเราจะหมดแล้วนะเนี่ยตอนนี้ซื้อมาตั้งเยอะใกล้หมดแล้วเนี่ยอันนี้เติมเรียบร้อยเฮ้ยอย่าออก แล้วก็อันนี้เติมปุ๊บโอเคเรียบร้อยมีไก่ออกไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็กลายเป็นนักเก็ตหรอกนะ <laughs> ออกไปอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนเป็นนักเก็ตหรอกนะบอกเลยอันนี้เติมไปปุ๊บโอเคเรียบร้อย นี่ไข่มีเยอะแล้วนะเนี่ย ไข่เริ่มเยอะมากแล้วอะเดี๋ยวต้องมีการล้างบางอีกสักรอบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไก่ตัวเมียเริ่มเยอะอีกแล้วนะตรงนี้ไข่โคตรเยอะเลยไข่นี้เราปล่อยไปเลยแล้วกันนะรอให้แบบว่าวันที่แบบต้องการไข่เราค่อยเอาไปขายนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาสมบัติกันต่อดีกว่านะรู้สึกว่าอันสุดท้ายนี่จะหายากเป็นพิเศษเลยเนี่ย <laughs> หายากมากเราจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย บนนี้มีหรือเปล่าครับบนเนินแบบนี้อาจจะต้องวิ่งหาเอานะ เพราะว่ารถมันขับยากมากเลยรถมันขับโคตรลำบากอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งหาเอาแล้วกันจอดรถไว้นี่แหละเดี๋ยวเรา mark รถไว้ก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวเราหารถไม่เจอไงโอเค mark ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวรถหาย <laughs> เดี๋ยวเราหารถไม่เจอนี่จบเลยนะ บนนี้โล่งๆไม่น่าใช่นะน่าจะไม่ใช่ที่โล่งหรอกนะถ้าเป็นที่โล่งไม่น่ามีเราต้องหาตามที่มันเป็นแบบพวกหินพวกเนินนะ มันอยู่ไหนเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยหายากจังเลย แถวนี้ก็ดูไม่มีเลย นี่เราวิ่งมาไหนแล้วเนี่ยโอ้โหนี่เราขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ <laughs> มาขนาดนั่นเปล่าอุ้ยเราเห็นสีน้ำตาลนะตรงนั้นแน่เลย นู่นนู่นนู่น เจอสีน้ำตาลแบบนี้ต้องใช่แล้ว ใช่ไหมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนี่มันอยู่ขอบ map เลยเหรอ อันสุดท้ายนี่อยู่ขอบ map เลยนะเฮ้ยนี่ไงมีโครงกระดูกอยู่โอเคนี่ไงเราเจอมีดและอันสุดท้าย โอ้โหตามหาตั้งนาน แล้วมันอยู่ตรงนี้เลยอะอยู่ขอบ map เลยนะนี่เราหาตั้งแต่ตรงนู้นจนวิ่งมานี่เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราต้องเอากลับไปที่รถนะแล้ววิ่งไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> ต้องค่อยๆเดินเอ้ยอันนั้นหมาป่านี่ ต้องจัดการก่อน เดี๋ยวมันมากัดเราโอเคเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวมันวิ่งมากัดเรานี่เราตายนี่จบเลยนะอุตส่าห์เจอมีดแล้วเดินไกลเลยเนี่ยรถอยู่โคตรไกลเลย รถเราอยู่ไหนเอ่ยแต่มันอยู่แถวๆ mark เลยนะรถเราเนี่ย น่าจะอยู่ข้างหน้าเราแต่เดินไกลหน่อยมันวิ่งไม่ได้ต้องเดินเอา รถเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่บนเนินนี้หรือเปล่ารถเราอ๋อนี่ไงโอเคเจอรถแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสมบัติไปส่งลุงครับเราจะรวยแล้ววันนี้ ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เป็นหมื่นไหม <laughs> สมบัติถ้าเราเอาไปขายอีกนี่น่าจะได้หลายหมื่นนะเนี่ย <laughs> เป็นทองทั้งอันอย่างนี้บอกเลยว่าลุงต้องให้ผมคุ้มๆนะครับถ้าให้ไม่คุ้มนี่ผมขโมยไปขายเลยนะ เดี๋ยวเรามาเอากระติกด้วยนะเอา cooler ไปด้วยเพื่อเราจะแวะล่าหมีสักหน่อยอันนี้วางไว้นี่โอเคเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปหาลุงก่อน อุ้ยตรงนี้เราเจอหมีด้วยอุ้ยหมีหลายตัวเลยนะเนี่ยเห็นไหมตรงนั้นหนึ่งตรงนี้สองแล้วก็บนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ตัวบนนี้เมื่อกี้เราเห็นตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เอาเฮ้ยนี่ไงนี่ไง อย่าวิ่งมา อย่าเข้ามาโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบโดนหมีฆ่าแล้วเนี่ยแล้วก็ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งยิงก่อนเลยเนี่ย ยิงระยะไกลโดนไหมน่าจะโดนแหละ <laughs> น่าจะโดนเลยนะแล้วก็ตัวนี้ อย่าหนีไปไหนโอเคเรียบร้อยโอ้โหยังเยอะมีเยอะมากที่นี่เอ้ยตรงนั้นตายไปน่ะโอเคตายแล้วนะตรงนั้นเดี๋ยวเรากระติกไปเก็บเนื้อก่อนเนื้อยังเยอะบอกเลยเจอหมียังเยอะเลย <laughs> ล่าสมบัติไม่พอครับวันนี้มันล่าหมีด้วยอันนี้เก็บเนื้อก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เก็บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยมีอีกไหม มีหมีอีกหรือเปล่าแถวนี้แถวนี้หมีเยอะจัง <laughs> ปกติเราแบบหาหมียากมากเลยนะเนี่ยแต่แถวนี้เยอะมากเลยมีเพียบเลยอันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้เก็บมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อย ลุงครับผมเอาสมบัติมาให้แล้วมีเนื้อหมีแถมด้วยนะ <laughs> ลุงรับเนื้อหมีด้วยไหม อันนี้อ่ะส่งให้ อุ้ยได้ 2,500 โอ้โหโคตรเยอะ ขอบคุณมากครับลุงโอ้ลุงให้เงินเรามาเยอะมากเลยนะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย quest ทำลายไปเนี่ย อ๋อเอ้ย quest ยาก <laughs> quest หาไม้เอ้ยเราไม่อยากทำมา quest นี้อ่ะโอ้โหไม่น่ารับมาเลย quest นี้มันเหนื่อยใน quest ตัดไม้เนี่ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเรา <laughs> ไม่น่าทำ quest ตัดไม้เลยตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ลุงให้มาตั้ง 2,000 กว่า อุ้ยตังค์เรา 4,000 แล้วอุ้ยยังรวย <laughs> กลายเป็นเศรษฐีแล้วครับตอนนี้ขอบคุณมากครับลุงเรามีตังค์เยอะขนาดนี้เราเอาตังค์ไปซื้อรถดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเอาตังค์ไปซื้อรถหน่อยดีกว่านะเราอยากจะได้รถกระบะสักคันจะได้ขนของง่ายๆนะถ้าเรามีรถกระบะเราจะได้ซื้อวัวได้ด้วยเพราะว่าวัวมันต้องใช้รถกระบะขนนะ แล้วรถเราความเนี่ย <laughs> ขับรถดีๆหน่อยสิวันนี้มันล่าสมบัติเพื่อจะดาวรถกระบะใหม่เลยเนี่ย <laughs> ได้รถกระบะใหม่แล้ววันนี้รถกระบะถ้าจำไม่ผิดมันราคา 1,600 นะรถกระบะหวังว่ามันจะไม่คว่ำง่ายนะคันนี้มันคว่ำง่ายมากอยากได้รถที่มันคว่ำยากๆหน่อยอ่ะจะได้แบบขับแบบว่าไต่เขาได้เต็มที่ โอเคนี่จอดไว้ตรงนี้แล้วกันผมต้องการซื้อรถกระบะหนึ่งคันครับแต่เราไม่รู้นะว่ารถกระบะมันคือคันไหนอ่ะ รถกระบะมันน่าจะเป็นปิกอัพนะ สมมติอันนี้ก็ซื้อได้นะรถบรรทุกอ่ะขนหมูขนวัวได้เยอะด้วยนะแต่น่าจะกินน้ำมันหรือเปล่าอ่ะแต่มันแพงไปเดี๋ยวเราซื้อรถกระบะก่อนดีกว่านะคันนี้ใช่รถกระบะหรือเปล่า 1,600 เนี่ย แต่คันนี้ไม่ใช่น่าจะเป็นคันนี้แหละนะ มันใช่กระบะไหมเนี่ย <laughs> มันหน้าตาไม่เหมือนกระบะเลยอ่ะมันหน้าตาเหมือนคันนี้นะเนี่ยคันแบบนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามีคันอื่นอีกหรือเปล่านะ มีคันนี้เป็นปิกอัพเหมือนกันเดี๋ยวเราซื้อคัน 1,600 ไปก็ได้มั้งมันเป็นปิกอัพเหมือนกันอ่ะซื้อคันนี้แล้วกัน สั่งซื้อมาเรียบร้อยครับเขาบอกว่าจอดไว้ที่ลานจอดรถเรียบร้อยแล้ว มันคือรถอะไรอ่ะ อ๋อมันคือกระบะนะโอเคแต่ดูข้างหน้ามันดูไม่ค่อยออกอ่ะ <laughs> แต่มันเขียนว่าปิกอัพไงเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่กระบะนะนี่เราได้รถคันใหม่แล้วมีน้ำมันให้ครึ่งถังด้วย แล้วรถคันเก่าเราจะเอากลับไปไงเนี่ย <laughs> เราจะเอารถคันนี้กลับไปยังไงเนี่ยสงสัยต้องจอดไว้นี่ก่อนแล้วกันนะฝากไว้ก่อนนะครับคันนี้ผมฝากไว้หน่อยนะครับฝากดูแลหน่อยคันนี้เอาน้ำมันไปด้วยเนี่ยเอาน้ำมันมาเติมให้คันนี้แล้วกันนี่อันนี้เติมไป ไปดีกว่าได้รถคันใหม่แล้ว <laughs> ดาวกระบะมาใหม่ครับบอกเลยหาสมบัติเพื่อมาซื้อกระบะต้องลองทดสอบไต่เขาสักหน่อยกระบะความยากหรือเปล่าอุ๊ยอย่าบอกขึ้นไม่ได้อะ อ๋อขึ้นได้อยู่โอเคนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะแล้วแต่กระบะรู้สึกว่าไต่เขาลำบากนะ มันน่าจะเหมาะกับทางตรงมากกว่ารถมันยาวอ่ะ <laughs> รถกระบะมันยาวมันดูเหมาะกับทางตรงมากกว่านะไหนๆก็ซื้อรถมาใหม่แล้วเอาไปแต่งที่อู่ด้วย นี่เอามาเปลี่ยนสีสักหน่อยก็ยังดี อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยติดไฟได้ด้วยเหรอ เหมือนจะติดไฟได้ด้วยนะ อัปเกรดเลยก็ได้มั้ง100เดียวเองนะนี่อัปเกรดไปเลยโอเค แล้วก็นี้แต่งสีได้เหรอใช้สีปะเนี่ยทำไมสีมันไม่เห็นขึ้นมาเลย มันแต่งได้ปะเนี่ยสีอ่ะมันใช่สีไหมเนี่ย <laughs> มันใช่สีหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไงปรับสีได้ต้องปรับตรงนี้ให้สุดนะ สีฟ้าปะล่ะสีน้ำทะเลเลยอ่ะนี่เอาสีนี้แล้วกัน รถกระบะเราอย่างเท่ <laughs> บอกเลยว่าอย่างเท่เลยครับเปิดไฟดูสิเอาเปิดไม่เห็นได้เลยอะทำไมมันเปิดไฟข้างบนไม่ได้อะ แล้วมันแต่งไปเพื่ออะไรเนี่ยอ๋อมันเอาไว้เก็บของหรือเปล่าข้างบนอะข้างบนรู้สึกว่าจะมีที่วางของให้ด้วยนะข้างบนหลังคาเนี่ยไหนๆเราก็ได้กระบะมาแล้วเราลองไปนี่ไหมเดี๋ยวเราลองไปขนที่ gas station หน่อยดีกว่านะ quest เราเนี่ย มันอยู่ไหนแล้วอะ เอ้า หายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ถังสีแดงๆมันหายไปไหนแล้วอะแต่ครั้งสุดท้ายที่เราเจอมันอยู่แถวๆนี้นะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเหมือนจะโดนกวางเตะมา แต่ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้โอ้โหมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าปลิวไปไกลแล้วอะ เฮ้ยไม่ได้นะแล้วเราจะเสร็จ quest ได้ไงเนี่ย <laughs> มันหายไปไหนแล้วอะนี่เราตามหาสมบัติไม่พอต้องมาตามหาถังแดงด้วยเหรอตรงนี้ก็ไม่มีนะ อ๋อ quest มันกดยกเลิกได้อยู่นะมีบอกด้วยว่าได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ได้ตังค์น้อยจังเลยอันนี้120 บาทเองอะเราต้องยกเลิก quest ไปก่อนแล้วกันนะอันนี้ยกเลิก quest ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปรับ quest ใหม่เพราะว่าไอ้ถังนั้นมันหายไปแล้วเนี่ย <laughs> มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปรับ quest ที่ลุงใหม่แล้วกันนี่ในเกมมัน1 ทุ่มจริงปะเนี่ยทำไมมันสว่างจัง <laughs> มันสว่างมากเลยนะตอนนี้อะ1 ทุ่มแต่ยังสว่างอยู่เลย ลุงครับผมต้องการ quest ใหม่นะ นี่ quest นี้อ่ะรับมาได้แค่120เองนะ quest นี้อ่ะโคตรถูกเลยขนของตั้งใหญ่ให้แค่120เองเนี่ยลุงโอเคเดี๋ยวเราลองไปขนดูแล้วกันนะรถคันนี้รู้สึกว่าขับยากเหมือนกันนะเนี่ยมันใหญ่ไงแล้วมันใหญ่แล้วแบบมันเลี้ยวโคตรยากเลยไม่เหมือนรถคันที่เรามีนะคันนั้นมันคันเล็กมันก็เลยพิ้วแต่มันรู้สึกว่าจะคว่ำง่ายไปหน่อยคันนี้นี่คือแบบคันใหญ่ความยากแต่คือขับยากมาก บอกเลยว่าคันนี้ไม่เหมาะกับการขับในป่าเลยเนี่ย <laughs> มันเหมาะกับการขับที่โล่งๆนะคันนี้อ่ะคือขับในป่าแล้วมันช้ามากเลยนะโอเคถึงแล้วโอ้โหกว่าจะถึงได้ สองทุ่มครึ่ง <laughs> ถังสีแดงอ๋อนี่ไงโอเคยังอยู่นะ ผมขอลองติดหน่อยครับ อ๋อนี่ไงโอเคกดตัว C ได้โอ้ตอนแรกก็งงตั้งนาน <laughs> มันกดตัว C นี่เองนะ โอเคทีนี้เราก็ติดได้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะขนไปส่งลุงได้แล้วแต่นี่5 ทุ่มแล้วอะ <laughs> 5 ทุ่มแล้วเราควรไปนอนก่อนไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนดีกว่าเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนโอเคเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราควรจะกลับไปนอนก่อนไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยไปตอนเช้าไปส่ง quest ให้ลุงตอนเช้า โอเคตอนนี้เช้าเรียบร้อยเดี๋ยวเอา trailer ไปส่งให้ลุงดีกว่าโอ้แต่ขับโคตรยากเลย <laughs> รถกระบะนี่ขับยากมากเลยนะเนี่ยนี่ค่อยๆขับไปดีๆหน่อยรู้สึกว่ารถจะคว่ำง่ายต้องไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเราตามถนนไปดีกว่านะเดี๋ยวต้องไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาโอเคไปเดี๋ยวเราขับตามถนนไปดีกว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นรถกระบะแล้วมี trailer ต่อหลังนี่คือแบบขึ้นเขาไม่ได้เลยนะ <laughs> ขึ้นเขาไม่ได้เลยเนี่ยทางนี้ปะเนี่ย โอเคตรงนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้ไป ตอนแรกคิดว่าซื้อกระบะมาชีวิตจะดีขึ้นแต่ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยต่างอะไรเลยนะ <laughs> มีกระบะก็ยังขับรถลำบากอยู่ดีแต่ขับตามถนนนี้คือแบบรถแรงมากเลยนะกระบะเนี่ยโคตรจะแรงถ้าขับพื้นที่โล่งโอ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยเดี๋ยวรถน้ำ <laughs> อุ้ยเฮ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 ้ยใจเย็น <laughs> อุ้ยเกือบลงทะเลจุ่มไปละครึ่งคันเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบลงไปในทะเลสาบแล้วเราโอเคนี่ลุงผมเอา quest มาส่งให้แล้วครับ นี่โอเคเรียบร้อยไม่ทำแล้วนะลุง quest นี้ไม่เอาแล้ว <laughs> quest นี้ผมจะไม่รับอีกแล้วครับบอกเลย quest นี้โคตรยากเลยโอเคถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ part หน้าก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย